สบายดีพี่น้องที่เคารพและฮักแพงเบิดสุผู้สุคนเนาะ พบพ้อกับช่องยายศรีนอนนาเช่นเก่าเช่นเคยมื้อนี้หลังจากบ่ได้ลงคลิปหลายมื้อแหละ เนื่องจากว่าย้าน <laughs> บ่แม่นว่าย้าน <laughs> บ่มีเวลาพี่น้อง บ่มีเวลา มื้อนี้ก็เลยได้ มันครึ้มๆแหน่ มันบ่มีเวลาแหน่ แล้วก็ครึ้มๆแหน่ อั่น โซลาร์เซลล์มันก็บ่ได้ชาร์จเนาะ แล้วก็บ่มีไฟชาร์จ บ่มีไฟชาร์จกล้อง ก็เลยบ่ได้เฮ็ดคลิป คนติดตามก็บ่หลายดอก แต่ว่าอยากเฮ็ด <laughs> เฮ็ดไปเรื่อยเรื่อยเนาะ พบพ้อกับบ่าวน้อยเช่นเก่าเช่นเคย มื้อนี้ก็ ตอนเช้าเช้าบรรยากาศตอนเช้าเช้าเกี่ยวข้าวเช่นเก่าเช่นเคย บรรยากาศ ปาโธ่ ชม <laughs> กล้องอาจสิบ่นิ่ง อาจสิสั่นก็ขอโทษขออภัยเด้อ บางคนก็สิปวดตาบ่ญ้อนเบิ่ง เบิ่งของบ่าวน้อยก็สิปวดตาหลายตา <laughs> มาเด้อพี่น้องเบิดซุผู้ซุคนเกี่ยวข้าวนำกัน ข้าวมันก่อยเบิดแล้วก็เกี่ยวก็ยากแหน่ โอ้ มันหยองมันแหยงเบิดแล้ว อ๊องต๊องอ๊องแต๊ง อ้าโต้แม่ใหญ่ศรี แม่ใหญ่ศรี นี่ แม่ใหญ่ศรี <laughs> แม่ใหญ่ศรีกำลังตื่นนอน เมื่อยเพลียเนาะ เหมาวานนี้ก็เหมา เหมาเกี่ยว เหมาเกี่ยวเหมามัด ย้านบ่ทันฝน ทันฟ้าทันฝน ว่ามื้อนี้ก็ว่าย้านฝนตกก็เลยตั้งใจว่า เกี่ยวครึ่งมื้อ เกี่ยวครึ่งมื้อ ขนครึ่งมื้อ มันสุกเบิดแล้วพี่น้อง สุกเบิดแล้วเกี่ยวนำบ่ทัน เอานำบ่ทันเนาะ อันนี้ม่วนที่เกี่ยวแล้ว โอ้ ทางหลังพู้น ยังทางหลังพู้นที่มันสุกไล่ขึ้นไปเรื่อยเรื่อย เอานำบ่ทัน ก็ค่อยค่อยเกี่ยวไปเนาะ บ่ต้องรีบร้อน ฟ้าวหลายก็สิเมื่อยเจ้าของเนาะ <laughs> โอ้ อีปู อีปู เอ้ย ตามทุ่งไร่ทุ่ง ก่อนสิลงเกี่ยวเนาะ ต้องใส่ถุงมือถุงมือ เพราะว่าบ่ใส่บ่ได้อันตราย ย้าน อันอิหยัง ย้านเกี่ยวกอแหน่ก็พอมีตัวช่วยเนาะ อันนี้ก็กอหลายเทื่อแล้วนี่ จนขาดจนรูปูจนพุง <laughs> เกี่ยวกอแหน่ ต่อเฟืองตำแหน่ มันก็หลายอย่างเนาะที่ปนเข้ากันนำแล้วก็เบิดสองอันแหละ บ่จัก อั่น เราปงข้าวใส่หนาม เวลาเราหุบข้าวขึ้นมามันก็สิกอแหน่ บาดมือแหน่ <laughs> อะ บ่เว้าหลายยายห่างเนาะ บัดนี้ ทำการเกี่ยวข้าว <laughs> โอ้ลมไปเรื่อยๆ <laughs> บรรยากาศตอนเช้าเช้า เบิ่งจั่งหนึ่งก็คือฝนสิตกเนาะ เบิ่งจั่งหนึ่งก็คือฝนสิบ่ตก <laughs> คือสิแดดเบิดมื้อ ตาม อั่น เพิ่นพากันเว้ากัน ตามที่เพิ่นเบิ่งข่าวก็ว่าฝนสิตก บางคนแนมเบิ่งท้อง ท้องฟ้าคันเมฆสูงเพิ่นว่า อั่น ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นเว้าเนาะพี่น้อง คันเมฆสูงนี่ เมฆสูงนี่มันสิฝนสิบ่ตก ถ้าเมฆต่ำปล่อยปล่อยนี่ฝนสิตกเพิ่นว่า เออ โบราณเพิ่น ชาวโบราณเพิ่นเว้าเนาะ อันนี้ทางบ่าวน้อยหรือว่าทีมงานเกี่ยวข้าวเรานี่สิบ่สนว่าสิตกรึบ่ตก บาดนี้มันก่อยเบิดแล้ว <laughs> สิเกี่ยวเป็นพรไปเลย เพราะว่าถ้าเราบ่เกี่ยวไปนี่บ่ได้บาด ฝนบ่ฝนก็บ่รู้นำแหล้วบาด คันท่า คันท่ามีแต่ฝนนี่มัน โอ้ ไปบ่รอด <laughs> ไคแหน่แต่ว่าตอนเช้าได้ ได้เวียกแหน่ตอนเช้าเนาะ พอหลังจากสายมาแล้วก็ พวกตอน มันสายมามันสิบ่ได้เวียกเนาะ ถ้ามันแดดแรงก็เกี่ยวไปได้จักหน่อยก็หลิบเข้าร่ม เกี่ยวได้จักหน่อยก็หลิบเข้าร่ม <laughs> บ่ไหวได บางทีเหงื่อ เหงื่อมันออกหลายมันก็สิเมื่อย มันก็สิหล่อย เที่ยวกินแต่น้ำ เที่ยวกินแต่น้ำบาด บางทีแดดแดดแรงแรงบัดเมื่อยแรงแรงบัดอยากกินแต่ส้ม <laughs> มื้อนี้สิหาเมนูเด็ดมากินอีก สิหา <laughs> แนว แนวหวานปาก <laughs> เพราะว่าบางทีเพิ่นก็อาจสิจ้างเนาะ บางทีเพิ่นอาจสิจ้าง เพิ่นก็แล้วเร็ว คือทางเราบ่ได้จ้างก็แล้วช้า <laughs> พลังงานน้อย <laughs> เกี่ยวไปได้หน่อยหนึ่งแล้วก็ปั่นเนาะ กะว่าพอปั่นได้สิบซาวสอบแล้วก็ปั่น เนื่องจากย้านฟ้าย้านฝน ฝนตกมาแล้วก็ โหย เอาบ่ทันได พู้นแหล้วเพิ่นว่า <laughs> ตอนนี้ยังเช้ามันอาจสิบ่ร้อนเนาะ บัดพู้นแหละ สายสายพู้นแหละ ช่วงประมาณสิบโมง สิบเอ็ด บ่แม่นแหม ประมาณสิบ สิบเอ็ด สิบสองโมง ช่วงเที่ยงช่วงบ่ายพู้นแหละเนาะ มันอาจสิแดด มีแดดแรง เกี่ยวบ่ไวดอก ย้านนิ้วมือขาด เกี่ยวไวบ่ได้ได๋ เกี่ยวข้าว พากันกำลังตื่นนอน แกะหูขี้ตาง่อยๆ แกะหูขี้ตาว่ากัน พากันย่างลงมาย่างกะเซตำคันไร่คันนามา เมื่อยเนาะ แบบมัน มันก็เพลีย มันก็เพลียแหน่ นอนก็ม่วนแหน่บาดนี้ บ่อยากลุกเด้อบาดนี้นอนแหละ โอ้ ปรับเราเฮ็ดแบบหยุดหยุดหย่อนหย่อนน่ะนะ เราเฮ็ดแบบหยุดหยุดหย่อนหย่อนแบบ มื้อเฮ็ดมื้อบ่จั่งซี้มัน มันเมื่อย มันเฮ็ดเวียกบ่ บ่ บ่ต่อเนื่องเนาะ เฮ็ดเวียกบ่ต่อเนื่องแล้วมันเมื่อยเจ้าของ อะ บาดนี้บ่เว้าหลายยายห่างเนาะ มาฮอดขั้นตอนนี้บ่าวน้อยก็สิขอลาเพียงส่ำนี้เนาะ ผิดพลาดประการใดก็การเว้าการจาอาจสิบ่เหมาะสม ก็ขอโทษขออภัยเบิดซุผู้ซุคนเนาะ บ่าวน้อยขอปิดคลิปเพียงเท่านี้ พ้อกันคลิปหน้า สบายดี